วันนี้พี่น้องเราพร้อมที่จะส่งการบ้านแล้วค่ะเชิญพี่เย็นน้อมพุทธค่ะเชิญค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ เมื่อกี้กิเลสกลัวว่าทำไมไมค์มันเปิดไม่ได้
<laughs>
<laughs> ก็จับในขณะปัจจุบัน
กิเลสขี้สงสัยนะกิเลส
มันขี้สงสัย มันบอกว่า เอ้ย ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ใช่บุญหรือกุศลที่แกจะได้ส่งกันบ้านวันนี้ พอวางใจอันมิวก็มาเลย
<laughs>
ก็เลยมันเห็นถึงตัวที่ว่าถ้าเราได้ มีกิเลส ขึ้นในณปัจจุบันเนี่ยค่ะ เราก็ล้างในปัจจุบันทันที แล้วก็ไม่ใช่ที่ใครอื่น อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละค่ะ ที่ มันสั่งสมมาเยอะมากๆเลยค่ะครูรู้ เมื่อคืนนี้ได้ฟังธรรมะพาพ้นทุกข์อุปกิเลส ถึงแม้จะเป็น4ตัวที่ท่านบอกว่าท่านจะบรรยาย ในตัวต่อไป แต่ท่านบรรยายก็ยังอยู่ที่4ตัวแรก แต่ว่าได้มุมมองที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราอ่ะ มันได้ดั่งใจหมาย มันมีความรู้สึกว่าเราถูกตามใจมาตลอดเลยตั้งแต่เด็กก็เป็นลูกคนเล็ก หรือแม้จะไปอยู่ในที่ที่ไหนๆอ่ะ ก็ไปเอาแต่ความได้ดั่งใจ พอเขาไม่เอาใจ เราก็หนีจากตรงนั้น แต่ตอนนี้มันซาบซึ้งกับ รุ่นพี่ทั้งสองท่านที่ในช่วงโควิดเนี่ยค่ะ ถึงได้ซาบซึ้งว่า โอ้ แต่ก่อนนะ พอมันไม่มีโควิด มันก็ไปพักยก มันก็ไปหาที่ได้ดั่งใจหมายว่า แอบไปบอกว่าไปช่วยเขาจัดค่าย ขอกลับบ้านบ้างนะ แต่ตอนนี้2ปี เกือบจะเข้าปีที่3ที่จะต้องอยู่กับท่านตลอดเวลา ท่านเป็นผู้ที่ไม่ตามใจเลย หนำซ้ำกระหนาบ แล้วก็มีแต่คำตำหนิไม่เคยชม มันก็เลยซาบซึ้งว่านี่แหละ ท่านน่ะจะให้เราเจริญไง อุปกิเลสเราเยอะมากๆ ได้ตามใจในกิเลสเราก็โตทุกวันทุกวัน เมื่อคืนได้ฟังอาจารย์ก็เลยโอ้ เหตุนี้นี่เองนะ ทำให้เราอ่ะได้ไม่ได้ดั่งใจหมาย แล้วก็โควิดอ่ะบังคับให้เราอยู่กับท่าน แล้วก็ยืนหยัด มันต้องทำอย่างต่อเนื่อง สมัยที่เราไม่รู้เรื่องอ่ะ เราก็คิดว่าทนอยู่ไม่ได้ แต่ตอนนี้ค่ะ รู้สึกว่าคุ้มซาบซึ้ง แล้วก็จะตอบแทนบุญคุณท่านค่ะ เพราะว่าเมื่อวานกิเลสก็ดีใจ โอ้ยท่านชมเราต่อหน้าซูมเลย <laughs> ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าสุดท้ายนะ มันก็อยู่ที่ตัวเราที่เราจะต้องล้างกิเลสที่ตัวเรา แล้วก็ไม่สะสมความได้ดั่งใจหมายค่ะ วันนี้ขอส่งกิเลสตัวได้ดั่งใจหมาย ให้มันออกไปให้หมด จะได้ไม่ลึกลับแล้วอะค่ะ ครูประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะก่อนที่เผื่อพี่โสภาจะไฟดับอีกนะคะ ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องจิ๋วด้วยค่ะอุ๊ยพอได้รับคำชมฟูไหมคะ ยังมีอยู่ต้องลดฟูอีก
พูดมากแต่ว่าพอเมื่อคืนฟังว่านี่มันได้ดั่งใจเนี่ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องกำราบถูกกำนาบอย่างท่านแบบทุกทีที่ท่านทำแม้แต่รอยยิ้มยังไม่มีเลยค่ะ
ค่ะของพี่เองเมื่อวานก็ล้างตั้งนานล้างจนล้างสัก 2-3 ชั่วโมงได้กว่าจะวางใจได้เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าอุ๊ยตั้งหลายวันแล้วไม่ได้มานั่งฟังพี่น้องวันนี้นั่งฟังเตรียมตัวอย่างดี อยู่ๆอ้าวดับเฉยเลยเขาคงแจ้งล่วงหน้าแล้วแหละไฟฟ้าแต่วิบากอาจจะทำให้เราไม่เห็นไม่ได้รู้ก็เลยไม่ได้เตรียมตัว ค่ะยินดีด้วยค่ะน้องจิ๋ว
เขาหาช่องเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ แต่ตรงที่คำชมกับคำตำหนินะคะ จริงๆถ้าเราได้พิจารณาซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำตำหนิเนี่ย เราจะเห็นว่าในท่ามกลางคำตำหนินะ ในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ก็จะมีคนชมในเรื่องนั้นๆอยู่นะคะมันเป็นเรื่องของความคิดเห็นนะเรื่องคำตำหนิคำชมกับเรื่องของจริตของแต่ละท่าน บางท่านน่ะท่านก็จะให้คำชมเป็นกำลังใจเป็นจุดอาศัยนะคะ เป็นที่อาศัยนะคะ เราก็จะเป็นนะคะ คือมันก็ต้องใช้ได้ทั้งคำชมคำตำหนิเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่ผู้รับนะผู้รับก็จะเข้าใจในการรับ เพราะว่าการที่ บอกว่าคนนี้ทำดี คนนี้ทำดีจริงๆมันก็อยู่ในหมวดของคำชมใช่ไหมคะ แต่จริงๆใจของท่านก็คือทำดีท่านก็บอกว่าทำดีไงคะทำดีท่านก็บอกว่าทำดี เราก็ขอบคุณท่านอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงที่จะไปล้างน่ะล้างว่ามันฟูหรือมันแฟบเนี่ยก็จะเป็นแต่ละท่านได้ล้างนะคะ รู้เจตนาถ้าคำชมที่มันไม่ใช่คำคืออยากจะสื่อว่าถ้ามันไม่ใช่คำ จริงใจน่ะมันก็จะเป็นคำพูดเอกที่เป็นการพูดแบบมีกิเลสใช่ไหมคะพูดแบบมีกิเลสแต่การที่บอกว่าคนนี้ทำดีก็บอกว่าทำดีก็คือติในสิ่งที่ควรติชมในสิ่งที่ควรชมค่ะคำชมยังให้ได้นะคะแต่ว่า จากความจริงใจใช่ไหมแล้วก็ผู้รับน่ะก็คือผู้รับให้รู้ว่า มีคำชมมา เราก็รับได้มีคำติเราก็รับได้ด้วยใจที่เป็นสุขทั้งสองแบบนะคะค่ะ อนุโมทนาค่ะพี่จิ๋ว ค่ะ เชิญนิตยาค่ะ